อ่าสวัสดีจ้าพี่น้อง อ้ามื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว <laughs> วันศีลน้อย พ้อกันอยู่ใน YouTube ช่อง แม่ยายหม่องพ่อยายทอง ชาแนล <laughs> โอ๊ย เป็นหยังจั่งว่า ชาแนล เนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังดอกผู้จั่งหนึ่งเพิ่นเอ้าเพิ่นสิว่าเนาะ พ่อว้อแพ้แว่เนาะแม่ใหญ่อันนี้เพิ่น พ่อว้อหันแพ้แว่นี่ พ่อปานกบ โตนลงฝั่งนี้พ่อว้อขึ้นฝั่งนั้นเพิ่นสิว่า มันบ่แม่นพ่อว้อแพ้แว่ดอก ไปหลายหม้องหลายบ่อนดอก
มันเป็นแผลพอวอ
กับผู้ใดเพิ่นมาขอถ่ายขอ ลง ไอ้ช่องเพิ่นก็ให้เพิ่นถ่ายไปนำ อืม แบ่งปันกัน ปันกันอยู่กันกินเพิ่นว่าปันกันกินบ่แม่นปันกินกัน ก็ดีใจเดะล่ะพี่น้อง อืม ดีใจว่าเพิ่นมาขอถ่ายขอ เอ่อเพิ่นมีความนิยมชมชอบเนาะเพิ่นจั่งได้มา ขอถ่ายลงคลิปนำหมู่ ข้อยมันคนดังพะนะ <laughs> โอ๊ย อุ๊ยแม่ใหญ่นี่จักแม่นเว้าไปทั่วเจ้าของดังอยู่ไสเพิ่นสิว่าอีก ป๊าดโธ่หมู่เจ้าบ่จักติว่าข้อยดัง ข้อยดังคักแท้ คันข้อยเปิดเครื่องลำมื้อใดเสียงข้อยดังดัง อืม บ่แม่นดังในด้านชื่อเสียงดอก เออเสียงดังยามเปิดเครื่องลำยามเปิดเครื่องเว้า อืมก็เลย เป็นคนดังจักหน่อย เปิดค่อยก็ดังค่อยเปิดแรงก็ดังแรง ขอขอบคุญขอบคุณก็แล้วกันเด้อพี่น้องแฟนคลับ ผู้เพิ่นกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ขาหมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง เอ่ออยู่ใน เอ่อ YouTube ช่องใดก็ได้เนาะ ช่องใดๆเพิ่นมาถ่ายลงนำก็เปิดกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนำแหน่ให้ผู้ขานำแหน่ <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ห้อยดอกไม้ตั่ว อืมลืมบอก โอ๊ยบ่เห็นบ่บอกก็สิรู้จักอยู่ดอกเพิ่นสิว่า เออห้อยดอกไม้ห้อยพวงมาลัยไปวัดวันศีลน้อย ศีลน้อยมื้ออื่นก็ศีลใหญ่ โอ้ยนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวปานผีบ้าเนาะแม่ใหญ่อันนี้ปะติว่าบ้า บ่บ้าดอก เนาะ คนย้องข้อยตั่ว ข้อยก็เป็นคนมักย้องจักหน่อย <laughs> แต่ว่าคนเราก็มักย้องอยู่เดะมักดีแหน่ซุคนล่ะ ผู้ใดจั่งสิมักร้ายเนาะแต่ขี้ร้ายเพิ่นว่างามก็ยังดีใจแหม แม่ใหญ่เจ้าคืองามแท้เพิ่นว่าโอ๊ยข้อยหลงดีใจอยู่หุ่มๆอยู่ข้อยว่าเขาเจ้าย้องข้อย เออเบิ่งจั่งหนึ่งไปส่องกระจกเจ้าของเอาหน้าคือเหี่ยวแท้ <laughs> <laughs> เหี่ยวก็สร้างเถอะเนาะมันเกิดโดน เออ มิฉะนั้นก็ พี่น้องก็ รับชมรับเบิ่งในช่อง YouTube เอ่อ ช่องแม่ยายหม่องพ่อใหญ่ทอง ชาแนล นี่ก็หาอยากฟังร้องฟังลำก็อย่าลืมเด้อ <coughs> กดไลค์กดแชร์ โอ้ย จะแม่นหมานคอปานหมอลำใหญ่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหาอยากฟังหมอร้องหมอลำก็แม่ยาย อ่า ลำให้ฟังแหน่ว่าซั่น ก็สิหามาลำให้ฟังซั่นตั่วก็สิแล่นเต้นแล่นเต้นแล่นเต้นซั้นล่ะกับหมอแคนกับพ่อใหญ่ทอง ชาแนล <laughs> เออ อย่าลืมก็แล้วกัน ห้อยดอกไม้ไปวัด มื้ออื่นก็วันศีล บ่ได้หลายพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ดอกไม้มันบ่หลาย ดอกไม้ฝนตกห่ำโลนหมด โอ้ย จั่งแม่น ฝนก็บ่เอื้อนบ่เอ่ย มันก็เซาแหน่สองมื้อนี่ล่ะ ห้อยได้ตัวใดก็เอาเนาะ เออ หาพ้อกันคลิปหลังก็จั่ง เว้ากันใหม่อยากฟังอันไหนก็จั่งเว้าเนาะ